สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นฮานอยวันที่ห้ากันพี่น้องตรวจของวันที่สี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ กาชาดเพิ่นออกเก้าศูนย์สามกับหกสามจุดนี้ไปเขาอยู่กาชาดเพิ่นนะจ้ะเด้อไปเขาอยู่กาชาดเพิ่นศูนย์สามว่าซั่น เฉพาะจิตสี่หกแปดสามสาม เลขแม่มิลาบ่เข้าเด้อมื้อนี้เด้อขอโทษหลายๆพี่น้องพิเศษเก้าแปดหนึ่งกับห้าหนึ่ง แปดหนึ่งกับห้าหนึ่งรู้สึกว่าจุดนี้จะไปตรง ไปตรงน้อยเด้อจ้ะเด้อพี่น้องขอมาทางคอมเมนต์เนาะแม่มิลาตอบไปทางคอมเมนต์เนาะจุดนี้จุดนี้จะเข้าสามตัวอยู่ตรงน้อยเพราะว่าแม่มิลาบ่ได้เอากระดาษแผ่นน้อยลงให้เนาะจ้ะเนาะ พิเศษเก้าแปดหนึ่งห้าหนึ่ง ของแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อขอโทษขออภัย เขาวิ่งรูดที่เก้าเขาวิ่งรูดที่ศูนย์อยู่แบบนี้แต่ว่า อาจจะอยู่เลขเก้าอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะวิ่งรูดที่เก้ากับศูนย์ศูนย์กับเก้า ปกติศูนย์แปดหกกับเจ็ดแปดว่าซั่น แม่มิลาบอกเขาเด้อจ้ะเด้อ วี พี สี่หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็เป็นเจ็ดหนึ่งจุดนี้จ้ะไปกินขนมเนาะจ้ะเนาะเจ็ดหนึ่งตรงนี้ เข้าตรงนี้หนึ่งหนึ่ง อันนี้เขียนมาจากเลข วี ไอ พี ได้อจ้ะเด้อจุดนี้พี่น้องขอมาทางคอมเมนต์แม่มิลาตอบไปให้เขียนไปให้ก็สิได้สามตัวตรงเนาะจุดนี้จุดนี้ก็ตรงน้อยออกหาหนึ่งของพิเศษจุดนี้ก็หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งของ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเข้าไปอ่านเบิ่งก็ได้แม่มิลาตอบไปไว้หันละของวันที่สี่เนาะจ้ะเนาะเอามารุ่นจ้ะ แม่มิลาว่ากระดาษแผ่นน้อยลงเพราะว่า คอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะ อัน แม่มิลาก็เลยบ่อยากเอาลงนะพี่น้อง <laughs> เฮาเฮ็ดคลิปก็ขอบคุณค่ะทำนี่ก็ดีใจหลายเด้อจ้ะพี่น้องแม่มิลา เพราะว่าซื้อบ่เป็นแม่มิลาซื้อบ่เป็นแล้วจ้ะเด้อเฮ็ดให้ชมซื่อๆเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะไปได้ซีน้อยอยากไปกาชาดนำก็ไปกาชาดนำก็ได้หลักสิบหลักหน่วยอันนี้น้อยรวมเนาะจ้ะเนาะ ได้หกหลักสิบได้หกได้ศูนย์ได้หนึ่งหลักหน่วยได้เจ็ดได้สามได้สองว่าสั่นจับคู่จ้ะตัวนี้นี่ ยามเฮาจัดบ่มายามเฮาบ่จัดมันสิมาบ่พี่น้องมื้อนี้สิจัดซั่นได้บัดนี้ หกเจ็ดหกสาม ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม นี่จัดไว้สี่คู่พี่น้องจับได้เก้าคู่เด้อจ้ะเด้อ หลักสิบ หลักหน่วยพี่น้องชอบก็จัดไปจ้ะตัวชวนหลายก็จัดไว้ทั้งหน้าศูนย์ไม่ได้ชวนหลายชอบส่วนตัวศูนย์หลักสิบ บางที่เอาแบบนี้แบบนี้ตัววิ่งรูดจะวิ่งรูด วิ่งรูดอยู่ที่หกกับศูนย์กับสามกับเจ็ดแต่ว่าแม่มิลาจะจัด วิ่งรูดที่ หก กับเจ็ดไปเด้อจ้ะเด้อตรงนี้วิ่งรูดได้สี่ตัวหน้านี่จ้ะ อันนี้ปกติจ้ะอยากไปที่น้อยหาน้อยก็ไปจ้ะอยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้ถ้าจะเอาไปตรงน้อยกับตรงนี้แล้วจะได้แคปหน้าจอไว้ ขอบคุณที่มาชมนะจ๊ะเด้อเห็นขอบคุณคำเดียวก็ดีใจหลาย ผู้เฮาเฮ็ดคลิปนะพี่น้องเนาะแม่เวลาซื้อว่าเป็นนะจ๊ะเด้อขอโทษขออภัยเฮ็ดให้พี่น้องชมมาสองปีกว่าเฉพาะเฮ็ดเลขแม่เวลาลบคลิปไปซื้อว่าสิเศร้าเฮ็ดได้ลบคลิปทิมนี้ ยอดวิวหายไปสองสองแสนกว่าวิวพี่น้อง แต่ก็เสียดายอยู่แต่ว่าก็ ซื้อบ่เป็นดอกพี่น้อง มันออกได้ทุกวันเนาะเฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี ปกติตรงนี้ก็คือจุดนี้แล้วจะได้ หลักสิบได้สี่ได้เจ็ดได้ห้า ได้สี่ได้เจ็ด ได้ห้าถ้าหลุดไปก็หลุดไปมือสองมือก็มาคือเก่าจุดนี่จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินหลักน้อยได้ห้าได้หกได้เจ็ดว่าสั่น นี่จ้ะคำนวณมาจากเลขออกปกติตัวออกล่าง อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวออกบนหลักสิบได้สี่ได้หกได้เจ็ด เอาไว้รุ่นจ้ะได้สี่ตรงนี้ได้สี่ตรงนี้สิได้หก หลักน้อยได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง ได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง ลุ่นเบิ่งเนาะพี่น้องนะเอาตัวเบิ้ลจับตัวเบิ้ลอันนี้จับคู่ได้เก้าคู่แล้วจะเด้อพี่น้องแคปหน้าจอตรงนี้ไปน้อยต่อน้อยจะเด้อ ที่พี่น้องคอมเมนต์มาเนาะแม่คือบ่เอาน้อยต่อน้อยลงแนวใส่แม่มลาก็เขียนไปใต้คอมเมนต์ละจ้ะแม่มลาเขียนไปทุก ทุกจุดเด้อจ้ะเด้อแม่มลาเขียนไปหมดเพราะว่า ขอมากก็ดีใจเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเขียนมาบ่ม่วนก็บ่อยากอ่านเนาะพี่น้องเนาะ หกหกจากเฉพาะจิตได้จะได้หกหก หกหกจากตรงนี้ หกหกชนจะหกหกจากพิเศษ หกหกจากพิเศษเจ็ดเจ็ดจากจุดนี้ล่ะจ้ะ เจ็ดเจ็ดจาก อ่าปกติหนึ่งหนึ่งสองสองจาก วี ไอ พี จุดนี้ล่ะเขา หนึ่งหนึ่งสองสอง เข่าตรงเนาะจ้ะเนาะของวันที่สี่จะเข่าตรงอยู่จุดนี้กับจุดนี้ล่ะแต่ถ้าเขียนลงให้พี่น้องก็สิได้นะจ๊ะเนาะดีใจน้ำพี่น้องทั้งกรุงเทพแล้วจ้ะเด้อบ่เฮ็ดหยังจัดแต่สามตัวตรงสี่ตัวตรงได้ทุกวัน แม่สี่ตัวตรง แม่สามตัวตรงสิแหม เพิ่นคอมเมนต์โอเพิ่นนั่นไลน์มาเนาะจ้ะเนาะดีใจน้ำหลายๆบาทหนึงได้หลายหลายพี่น้อง สี่ตัวตรงแม่บาทหนึงหลายๆคักที่เป็นหมื่น <laughs> เวลาซื้อเป็นแล้วจ้ะเด้อ เอาอันนี้แหละเป็นแนวทางนะจ๊ะเด้อขอบคุณที่เขามาชม ขอให้ถือทุกวันปังทุกมือ ผู้ชมลาวสตาร์เป็นเขาไปจัดลาวสตาร์เด้อจ้ะเด้อสามตัวตรงๆโหลดลาวสตาร์บ่ายสามสี่สิบห้านาทีเนาะจ้ะเนาะ คุณแอนกรุงเทพเด้อลาวสตาร์จัดฮอดสี่ตัวสามตัวตรงได้ทุกวัน ประมาณนี้จ้าเห็นประวังแล้ว เรื่อยๆเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้าเรื่อยๆจ้า